โอ้ย แม่น้องแตนโยกก่อนมื้อนี้ โอ้ บ่ใช่แม่น้องแตนพี่
เพราะมันหอยเนาะ ค่ะ
ทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องเมิดสุขุสุคนเด้อ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งลาว แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทย แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำ ที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แล้วก็ทักทายสบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะแม่น้องแตนกะจากอันเมื่อวานนี้นะพักผ่อน พี่ว่าที่อันเอ็ดเครื่องบุญเฮือนเขาแม่เฒ่าแล้ว แล้วก็แม่น้องแตนก็พักผ่อนพอเมื่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ลงเซพี่น้องเอ้ย ลงไปหาตึกปลาพันนะ ตึกปลาพันว่าสิได้หรือบ่เนาะ กะไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ไม่ได้ไปผู้เดียวนะพี่น้องเอ้ย ไปกับอันสาวโน่อันนี้ กับแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ย กับน้องแตนนะ กับอันโผแม่นอน แม่ตาน้อยนะ กะตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ไปก่อน ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณใน FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่น้องแตนนะ เพราะได้มีกำลังใจคลิปต่อไปนะ ตอนนี้ก็เวลาก็ 4 โมงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาไปตะเงินหลายก็แดดฮ้อนพี่น้อง ป๊าบ มื้อนี้แดดเดิงฮ้อนนะพี่น้อง ฮ้อนแท้ฮ้อนหวานะ เพราะว่าแม่น้องแตนก็อาบน้ำสองเทื่อสามเทื่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าละ เพราะว่าไปค่ำแน่ ไปค่ำก็ว่าสิได้หรือบ่ก็บ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ย ก็ไปลุ้นนำกันเนาะ ก็ตอนนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้ไปก่อน มื้อนี้น้องแตนไปนำพี่น้อง มาแต่ตักน้ำกินนะ
สบายดี
น้องแตนก็นุ่งเสื้อดำงามๆ ส้งกะดำ เสื้อกะดำมื้อนี้นะ เดี๋ยวเฮ้อน้องแตนไปจับอันมือกล้องเขาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลงน้ำเลิกอะนะ มันมีได้นะ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นะ ยังอยู่เฮือนอยู่นะ บ่ไปทันละไป ตอนนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้ย่างไปก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างไปผ่านนั่นบ้านนึงนี่เป็นบ้านใหญ่ ย่างไปพู้นหลุมพู้นนะพี่น้องเอ้ย เซกะอันต้นไม้หลายๆ นั่นละ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้ย่างไปก่อน ย่างไปนี่ก็ไกลเติบเนาะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้ย่างมาฮอดแคมเซแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นเซกะ มื้อนี้น้องแตนน้องบิวมานำ สาวๆ มานำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แม่น้องแตนนะฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อนนั้นตึกจิลุงนะ บ่อนนี้แล้วเนาะ แม่ตาน้อยเพิ่นว่าตึกแต่นี่เลาะลงพุ้นนะ เดี๋ยวเฮิน เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้อันการจิลุงก่อน เดี๋ยวกัดกินลุงกับพี่น้อง
ลุงใหญ่เลย
เป็ดเอาอย่าลองหูมาลาก ก็ได้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยกินลุงกาบากเหนียวดูโอ้ยลองมันก่อน
หอม
พอ
ตัวนี้ที่
พูด
เลิกนะคะเน้น
ฮะ
อันอยู่อันนั้นไม่นี่นะ
ไม้บอก
มันจะเป็นภูเขา
อยู่คล้ายกระตากก็พี่น้องเอ้ย อยู่ได้กะงมหัวใช่นะนี่นะ ปึ๊บนะลูก เอาก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน นะ โดนอยู่หลุมพี่รถเนาะ
หมาเห่าหมู
สองตัวไอ้ไปแล้วลงมือแล้ว
ปล่อยให้มันไปไอ้เธอ
ตัวนึงตัวนึงไปตัวนึงแล้วเนี่ย
ไปแก็บขึ้นมานั้นหรอ
นี่ ไปลูกสองแล้วไปเนี่ยไปได้จ้ะ
ต้องใช่
เอาเลยตัวนี้ตัวนี้ยังอยู่ สามตัวได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ยแต่ยังบ่ได้นะ ขโมยเนาะ เพื่อจะค้ำลงค้ำลงแล้วตึกปลาก็บ่ได้อยู่ เป็นแต่ปลาน้อยโนด ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้เนาะ มาปกแล้วก็ถือแล้วพี่น้องตัวเยอะ โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย
น้ำใช่หรอเนาะ
ตัวเดียวนึงกะอยู่ตรง อยู่เทิงพี่ โอ้ย เจ็ดตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย กันปลาพันธุ์ถือนะเอายากเลยพี่น้องปู พี่เอาพ่อแห้งพี่น้องเอ้ย ยังอีกตัวหนึ่ง เอาปลา เอาได้ป่ะน้องเต้ พี่เอาลงพี่เดี๋ยวแม่เอา ขันประพันธ์คือเอาเนี้ยพี่น้องเอ้ย พอจะลุงมันที่นะมันกระด้นนะ เอ้ยน้องแตนไปแล้วไปแล้ว พี่น้องเอ้ยป่าเพิ่นโอ้ยป่าปุ๊กพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาเนี้ยเอาซ่าไอ้เนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่อะไรละ
เนี่ย
สอง นี่หัวขาดทั้งแต่เลย นี่พี่น้องอยู่ตอนชมอ้าตัว เงี้ยงป่านี่คือปักเลย เงี้ยงป่าเงี้ยงป่าปักเจ็บละนี่ก็ แต่มางมหัวโอ้ยแม่นี่ โอ้ยยังอีกตัวนึงลงไปนะตัวใหญ่ก็ดี
น้อย คำแรกคำแรกคำแรก
ไปแล้ว
5 โมง
ทำระป่าเป็นทันได้นะ ได้สักตัวเลย
นี่สโน หลายตัว ไม่หลายตัว ไม่โห
กินนี่ไปถือนะ
อย่างเขาก็ย่างมา
ได้แล้วน้องเต้
มันก็มี
ตะลุย
นึกกระกระโดดนี่
ลูกบอก
เขาอยู่เพลงเขาลอยไปเมืองอยู่เพลง น้ำปักสี่
มานะ
นั่นโอ้อันนี้นะ น้อยขายที่ลงผู้
โอ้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  ไปได้เด้อ อีกตัวนึง ยาไม่ได้
สามสิบก็คือแล้ว
ป่าลงถือ
ประมาณนั้น
อ้าวสองตัวนี่
ไอ้กู โอ้ชัดลงก่อนสิ เฮ้ยตอนชายหนูนี่
เดี๋ยวเอ้ยป่ากะพีเอา เพราะมันหวยเนาะ ข่าแห้วข่าเหอะมัน
เนาะอยู่บนกัน
ตะเว้นกะค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนตึกปากกับพี่ท่านได้นะเดี๋ยวแม่แตนย่อไปก่อน เอ๊บ ตัวใหญ่พี่น้องโอ้ยปอกแมงแตนแล้วนะ นี่ เป็นตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย จบ เลิกกว่าแม่ตาน้อย
เลิกกระดอก
จ้าแท้ นี่อีกสองตัวนะ นี่น้องเตนเอาอยู่ ฮะ งานไปนะน้องเตน
บอกคนจะตั้งน้ำเถอะ คุณพอชื่อป้า
นี่น้องเตนไปแล้วกัน นี่ โอ้ยเอาได้แล้วก็ไปนี่ไปแล้วก็ได้อีกพี่น้องเอ้ยไปแล้วก็ โอ้ยลงโลกลงมานี่เพียงแอวเลย ว้ายพวกพี่ชื่อ ปากกระบอกน้อยบ่ ตัวปลาน้อย เอาตัวนี้ก็ตัวนี้ ตัวปลาไม่มีตัวนี้
มั่งโตไปเนี่ย แค่นี้
โอ้ยแมงแตนโยกก่อนมันนี่ ก็คือว่าละคำเฮาคำเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย
ดูเป็นลูกบ้านนี่
จักตอนนี่นะ
สี่ตู้
สาม
สี่ สายกันแน่ สามร้อยโลที่ ห้าตู้
ยิกบ่พี่น้องเอ้ย
สี่สี่เออสี่ตู้
ป่าเอาหญ้าพี่น้องเอ้ย
สามกับบอล
สี่ตู้นะบัดนี้นะ กระเซียวยังกะจิลุงฮักกับปานนั้นเนาะ
เอาลงมาตู้
ป่าเอาหญ้าเอาซ่าเพราะว่าขี้ซบมันแหลมก็เลยเอาหญ้าพี่น้องเอ้ย พูดนะ ว้าย แต่เว้นกะค้ำลงค้ำลงแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนี่ยบุกก็พี่ว่า ทำกันได้เดี๋ยวตึกเดี๋ยวจิลุงกัน โอ้ย ไปแล้วตัวนึงได้ตัวเดียวนี่รอดไปหมดละ เพราะว่าถือตัวน้อยแล้วจิลุงผัด สีที่ห่างๆสิ โอ้ย กระตากอะ ຕາເວັນກະເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ. ກະພະດຽວຂົນຂຽວອັນຕຶກຈີລຸງດູນະ ນ້ອງແຕນເພິ່ນກໍງົມຫອຍ. ໄດ້ບໍ່ນ້ອງແຕນ?
ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ນ້ອງເດັກ ລຸງແມ່ນ້ອງແຕນກະ ເວັນຄ່ຳລົງແລ້ວ. ແມ່ນ້ອງແຕນກະຍໍບາດສຸດທ້າຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຕາເວັນກະຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ກະເມືອຮອດເຮືອນກໍພໍດີມືດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຍ່າງເມືອກໍໄກເຕີບ. ອ່ະ ຄືນແລ້ວບໍ່? ທ້າຍ ທ້າຍຖືກບໍ່? ແມ່ນ້ອງແຕນກະໄດ້ຢາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຶກຈີລຸງອະເນາະ ກະພໍດີມັນຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາເວັນຕົກດິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວແມ່ນ້ອງແຕນກະເມືອກ່ອນເນາະ. ກ່ອນທີ່ແມ່ນ້ອງແຕນຈະເມືອກະເຮີພີ່ນ້ອງຢ້ຽມເບິ່ງກະຕ່າແມ່ນ້ອງແຕນວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳເລີ ພໍລາບພໍແລງບໍ່ເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງໄປລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ເປັນກະຕ່າແມ່ນ້ອງແຕນພີ່ນ້ອງ ກະຕ່າກະເຍີະໆ ແຕ່ວ່າປານະມີໄດ້ເຍີະສ່ຳນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາພັນກະໂຕນ້ອຍໆ ພໍດີລາບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຄືວ່າລະ ຄອບຄົວແມ່ນ້ອງແຕນຫຼາຍຄົນ ກະພໍກິນຫຼືບໍ່ກະຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຂົາເວົ້ານະ ລາບປາພັນນະມັນຂຶ້ນນະ ລາບຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ ເຊີນ້ຳໄມ່ຫຼາຍ ໄມ່ແຫ້ງຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວແມ່ນ້ອງແຕນກໍໄດ້ໄປເບິ່ງຂອງແມ່ຕານ້ອຍກ່ອນ. ຂອງແມ່ຕານ້ອຍກະແຫ້ງດຽວກັບຂອງແມ່ນ້ອງແຕນລະ. ໂອ້ຍ ສ່ຳດຽວກັບຂອງແມ່ນ້ອງແຕນເນາະ ປາກະບອກກໍໄດ້ແມ່ຕານ້ອຍນະ. ປາທີ່ໂທ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາແຫ້ວຍາວ ກັບປາຈິກແຕນຄືເຂົາວ່ານັ້ນແຫຼະເນາະ. ດຽວແມ່ແຕນກະ ນ້ອງແຕນເພິ່ນກໍໄດ້ແບະຈີລຸງທາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈະເມືອນະຄ່ຳນະ. ດຽວແມ່ນ້ອງແຕນກະເດີນທາງເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາເວັນຄ່ຳຕົກດິນຄັກແນ່ ທາງເມືອແມ່ນ້ອງແຕນກໍປູ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບິນຂຶ້ນໂຮມຂຶ້ນຫ້ອງອີກ. ດຽວເມືອພົບແມ່ນ້ອງແຕນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນໄດ້ຍ່າງລະບັດນີ້ນະ. ເອີ ດຽວແມ່ເອົາດອກ. ນ້ອງບິວນ້ອງແຕນເພິ່ນດຽວແບະຈີລຸງເມືອແລ້ວ ເດີນທາງ. ນ້ອງບິວກັບນ້ອງແຕນຊ້າກວ່າໝູ່ພຸ້ນນະ. ຄ່ຳກະໂງ່ຄວາຍກະໄດ້ຍ່າງເຂົ້າບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະແມ່ນ້ອງແຕນກະພິທາລະຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ. ກະຍ່າງອັນຜ່ານອັນທົ່ງນາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ອັນນັ້ນເຂົາຈູດກອກກະສາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າຄືບ້ານແລ້ວນະ ຄືບ້ານກະເຫັນລະ ບ້ານເຍີ ບ້ານແມ່ນ້ອງແຕນຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ບ້ານໄກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ້ອງແຕນກໍໄດ້ຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເຮືອນນ້ອງແຕນເທາະປາກ່ອນ.
ເໝິດແລ້ວບໍ່ນ້ອງແຕນ?
ໝົດແລ້ວ.
ປາແມ່ນ້ອງແຕນກັບປາພັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົວໃຫຍ່ກໍໄດ້ສອງໂຕເນາະນີ້ ຕົວໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ນະ ສອງໂຕ. ດຽວແມ່ນ້ອງແຕນກໍໄດ້ຕັດໂຫມັນອອກ ກໍໃສ່ຂີ້ມັນເນາະ. ດຽວທອດນ້ຳຊິກ່ອນ. ອັນນີ້ອີ່ພໍ່ເປັນຄົນຕັດຫູມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດຫູປາ ປາພັນນະ ເພາະວ່າອີ່ພໍ່ເປັນຄົນລາບ ແມ່ນ້ອງແຕນລາບປາພັນບໍ່ເປັນ. ຫູມັນກໍຕົ້ມບໍ່ໂຫ?
ຈ້າມ ຈ້າມ ຈ້າມ
ຈ້າມ ອ້າວ ໂອ້ ນ້ອຍໆ ໜຶ່ງກໍຈ້າມ. ອັນນີ້ອີ່ພໍ່ຕັດຫູແລ້ວ ແລ້ວກະເພິ່ນກະໄດ້ເອົາມາລ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູດອີ່ພໍ່ນຳມັນນີ້ ອີ່ພໍ່ເປັນຄົນລາບ. ເພາະວ່າປານ້ອຍໆກໍມີຂີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜາກໍມີໃຫ້ພວກນະ. ນ້ອງມົດເພິ່ນນັ້ນເຊັມໂຫພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊັມໄດ້ຫຼືບໍ່ວ່າໂຫກະນ້ອຍໆໜຶ່ງ ເຮັດອັນລາຍນີ້ໄດ້ນ້ອງມົດເອີຍ
ນ້ອຍປານນີ້ແຫຼະ ໄມ້ນະ.
ດຽວແມ່ແຕງກໍໄດ້ເຊີນເກືອແປ້ງນົວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ແຕງກໍໄດ້ຄ້າງກ່ອນ. ຕອນນີ້ກໍອີ່ພໍ່ເພິ່ນກໍລາບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜັກເປັນຕອນໝຸນໆນະ ຕົວໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝໍ້ຕົ້ມກໍໄດ້ພົດແຫ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວແມ່ແຕງກໍໄດ້ປຸງກ່ອນ. ນີ້ແມ່ແຕງເປັນຄົນຜັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີ່ພໍ່ເປັນຄັນແຫນນະ. ເດັ່ນກະດາຍໄປໝົດລະ ເປັນຫອນ. ພໍແມ່ນ້ອງແຕນຜັກຈົນມັນໝຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອນລະແມ່ນ້ອງແຕນກະ ຄືວ່າລະຫອນລົງນ້ຳແລ້ວກະມາ ແມ່ນ້ອງແຕນໄດ້ອັນຜັກແລ້ວ ແລ້ວກະແມ່ນ້ອງແຕນໄດ້ຊອຍໝູຜັກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜັກກໍຜັກຫອມຫໍ່ ຜັກກອມຫໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຜັກໂບໂຫເນາະ ເພາະວ່າອັນ ແລ້ວເວດໂລການ ແລ້ວກໍເຫຼືອແມ່ນ້ອງແຕນກໍໄດ້ເອົາມາໃສ່ເນາະ.
แมงแตนซอยแล้ว แล้วก็แมงแตนก็ได้เอาใส่ถ้วยกับพี่น้องเอ้ย เอาใส่น้ำแล้วก็ ได้เอาซะขะล่นพี่น้องเอ้ย ขะล่นตี ตีให้มันเละนะนะ เทาะน้ำลงอีกพี่น้องเอ้ย ได้เสื้อเกือบว่าแต่เสื้อลายพวกเข้มนะ
โบเลย การโบ เสียงเจ้าไม่ว่า
โอ้ ได้ใส่เถาะเลยพี่น้องเอ้ย เสื้อผิดนะ ได้เสื้อข้างในนี่จ้ะ ว่าเสื้อผักอ่ะ แสดงว่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ปลาเห็นเทื่อนเบอร์ผัก เบอร์ผักหลายกว่าปลาละ เอาเบอร์ผักห้าเอาพี่น้องเอ้ย อีโพกก็ได้ลาบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้ตักเสื้อถ้วยก่อนว่าจะกินข้าวแล้วนะ ใส่เถาะพี่น้องเอ้ย ว้า ตัว ลาบปลาพัน ลาบปลาก็ได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็มาเด้อ มากินข้าวแลงนำแม่น้องแตนเด้อ บัดนี้เด้อ กินกับอัน มีผักพี่น้องเอ้ย มีทวนผักกระเดาห้าวนะ แม่น้องแตนก็ได้กินข้าวแลงยาแล้วเนาะ กะแม่น้องแตนกะคลิปนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะ กะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ แม่น้องแตนกะขอขอบมกขอบเจอหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนกะขอขอบคุณหลายๆ ผู้เลือเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่น้องแตนแน่ พอได้มีกำลังใจคลิปต่อไปแน่ ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ขอตัวไปหาอาบน้ำก่อน เพราะว่ามันฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ว่าแม่น้องแตนออกมาอยู่ข้างนอกนี่เย็นพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่น้องแตนตอบคอมเมนต์ช้ากะแม่น้องแตนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ไปก่อน